พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์บอ
มื้ออื่นวันศุกร์ลูก
วันศุกร์
ไปโรงเรียนอีกหนึ่งวันจ้าใช่แล้ว สวัสดีจ้า สวัสดี 304 Hair Color Love 1ค่ะ ขอบคุณมากมาย หัวใจกอดๆมาหาสาวเดือนเนาะ ขอบคุณมากจ้านะคะ เพิ่งไปรับลูกสาวมาทุกท่านค่ะ รับลูกสาวมาแต่โรงเรียนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โอ้ยพาชมธรรมชาติแล้วก็
ว้าย อยากกินน้ำอ่ะ
อ่ะกินก็กินแล้วแม่ลูก น้ำไม่ซื้อมาเดี๋ยวน้ำขวดนะ
ไม่เอาจะกินน้ำอะไรนะ
เออเอาเอา พ่อใหญ่ เราสิออกมาจากห้องแล้วก็สิเปิดโทรทัศน์ นะคะทุกคน นะ ไปเบิ่งกันธรรมชาติอยู่ข้างล่างอีกจักหน่อยเนาะ ฮะ เอามา come back for money before I give for her 400 บาท go school นะ but now 60 บาท come back เอาใส่กระเป๋าไว้เลยลูก เอาไว้จะไปซื้อนม นี่ใส่กระเป๋าแม่นี่
กูจะทำไม่ได้เพราะไม่มีใครนะ
ฮะ
กูจะไล่มากูว่าอีนี่ใครนะ
แม่นี่ เอาไว้ให้แม่ โอเคปะ เพิ่นย้านครูฮ้ายว่าซั่นสวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องป้องปายนะคะ เบิ่งดูนี่ ธรรมชาติมื้อนี้ก็ ดีอยู่พี่น้องนะ แต่ว่ามันก็ คือเว้าล่ะพี่น้องสาวเดือนมักบรรยากาศแบบนี้แหละ นะคะ ทุกคน ฝนตกแล้วก็มาแดดออกนะจ๊ะ เฮ็ดให้อันต้นไม้ใบหญ้าเขียวคักแท้เด้พี่น้องเอ้ย นี่ต้นไม้อันยายเพิ่นปลูกไว้งามเด้พี่น้องสาวเดือนมัก มักมักต้นไม้แบบนี้ค่ะ เพิ่นมาปลูกไว้ข้างอันอ้อมบ้านเช่าไว้ให้อัน เรามี ต้นไม้ต้นไร่เบิ่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลง นะคะ แล้วก็เพิ่นก็ปลูกต้นลีลาวดีไว้นะ เป็นช่วงเป็นช่วงไว้ ฮะอันนี้ก็เป็นต้นไม้ ต้นไม้อยู่หน้าบ้านนี่ต้นไม้นี่เย็นเย็นเด้พี่น้อง เย็นดีเด้ ใบเพิ่นนี่เย็นเย็นคือจั่งมะพร้าว มันก็ ตระกูลเดียวกันกับอัน ต้นมะพร้าวเนาะ แต่ว่ามันก็สิเป็นอัน ลักษณะต้นตระกูลเดียวกันคล้ายๆกัน แต่ว่าสิบ่ใหญ่คือจั่งต้นมะพร้าว เป็นไม้ประดับเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวเดือนบ่รู้ดอกว่า ชื่ออันเพิ่นว่าจั่งใด แต่ว่าเพิ่นนั่นเป็นหมาก เป็นลูกหมากน้อยๆค่ะ ต้นหมากเขาเอิ้นลูกต้นหมากบ่ ต้นน้อยๆแล้วมีหมากออกมา สาวเดือนเคยกินหมากเพิ่นอยู่เดะ ไปสกลนครสกี้อยู่กันอยู่บ้านสกลนครพาลูกสาวไปโรงพยาบาลแล้วบัดนี้ไปมันสิมีต้นหมากอยู่หม้องสาธารณะหม้องอันนั่งเล่นหั้นนะต้นหมากอันไม้ประดับนี่ล่ะหลายหลายเขาเจ้าเว้าคนอยู่นั่นล่ะมันเป็นหมากหลายแรงมันดกบัดนี้ อันคนอยู่นั่นเว้าอัน คนดูแลหั้นนะดูแลสวนเว้าโอ๊ย กินได้เดะนี่กินดิบได้เดะว่าซั้นเอามาแกะกิน
แกให้เจ๊บูนะ
ย่ำกินคือหมากเรานี่พี่น้อง
ลิ้ว
ฮะๆอะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อะมา ไปอาบน้ำเลยเหนียวโตเลยลูกเอ๊ย อาบน้ำเทิงร้อนเนาะ มันเหนียวเฮ้ยอาบน้ำ แต่งตัวดีๆเด้อแม่สิพาไปอั่นซื้อกับข้าวแม่สินึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวเนาะลูกเนาะ นึ่งข้าวเหนียวกินว่าสิไปเอาหน่อไม้มาแกงก็บ่มีดอกหน่อไม้ลูกเอ๊ย
ก็ไปซื้อสิ
ไปซื้อนั่นแหละก็ไปเบิ่งอยู่ตลาด ไปเบิ่งก่อนมันมีหน่อไม้บ่
แม่ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแม่พาไปนะเด้อ
จ้าพาไป
ดีปวดเยี่ยวอยากจะไปเยี่ยวที
โอ๊ยปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวมาแต่โรงเรียนปวดเยี่ยวแรง
ริ้
เอานี่เอาไปไว้ลูก
ว
นี่เอาไปไว้โบนี่
ก็
ไปที่นี่ไปทำแม่แล้วเลยเด้ แล้วไปทำแม่ล่ะเอา โอ๊ย
แล้ว
แล้วแต่โดนแล้วยังบ่ไป นุ้ยน้อย มาแต่โรงเรียนเพิ่นฮ้อน ฮ้อนอีหลีพี่น้องตากแดดมา ตากแดดมา มาชมบรรยากาศหน้าบ้านจักหน่อย นะคะ โอ้รถผู้บ่าวฝรั่งมาแต่ทางใดเนาะ จวดๆมาเร็วแท้เนาะ เสียงนกเดะนี่ฮ้องพี่น้องเสียงนกเดะ เสียงนกฮ้องเดะ